ถ้าหากว่าท่านมีคูปองอยู่ในมือเนี่ยรับรองว่าวันนี้นะคะได้รับถุงน้ำใจทุกท่านแน่นอนนะคะเรายังคงต้องปฏิบัติตนนะคะตามมาตรการนะคะจดชื่อจะมีสมุดนะเวลาท่านไปห้างสรรพสินค้าหมายขึ้นมาเขาก็จะได้ตาม ตุลาคมรวมพลังช่วยศูนย์พักคอยโควิดพิษณุโลก ชื่ออาจจะยาวนิดนึงเนาะเนี่ยค่ะคณะกรรมการรวมพลังช่วยศูนย์พักคอยโควิดพิษณุโลกทีนี้สิ่งของที่จะมอบให้กับท่านก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะจาก สิ่งของและเงินบริจาคเข้ากองทุนนี้มานะคะก็
ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อคนพิษณุโลกบ้านเรานะคะให้มีความสุขมากขึ้นค่ะช่วงนี้นะคะคิดว่าทุกๆคนค่ะได้ดูแลตัวเองนะคะได้รักษาสุขภาพอนามัยมากขึ้นเป็นไงบ้างคะล้างมือไหมคะล้างมือทุกวันไหมคะล้างมือทุกวันคุณยายบอกว่าล้างทุกวันล้างวันหนึ่งกี่รอบคะ วันนี้บอกว่ากลายเป็นว่าวันนี้เรื่องของความสะอาดเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญเยอะมากเลยนะคะ เข้าสู่การมอบวันนี้เราเนื่องจากสถานการณ์ของโควิดค่ะทำให้พวกเรามากันแบบทยอยมานะคะทีละหน่อยละหน่อยนะคะเพื่อที่จะมาให้ทุกคนเนี่ยเราเข้าสู่มาตรการค่ะเข้มงวดในเรื่องของปริมาณคนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการนั่งห่างแล้วอะไรอีกล้างมือตลอดเวลาวัดอุณหภูมินะคะเช็คอุณหภูมิก่อนเข้ามาซึ่งขึ้นนะคะอยากจะบอกพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะว่าวันนี้ถือว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีทั้งหมดสี่รอบนะคะในการที่จะเข้ามารับมอบของนะคะซึ่งใน กี่เดือนแล้วเนี่ยต่อเนื่องกันมา กรกฎาคมสิงหาคมกันยาถึงเดือนนี้นะคะศูนย์พักคอยเราก็ได้มีโอกาสช่วยเหลือนะคะพี่น้องประชาชนไปจำนวนมากเหมือนกันนะคะค่ะและณโอกาสนี้ค่ะ
ประชาชน ในการมอบสิ่งของในวันนี้ ก็เกิดเนื่องมาจากว่า ทางราชการได้ขอร้องให้ ภาคเอกชนของเราจัดตั้ง ศูนย์สนับสนุนศูนย์พักคอย จัดหาทุนมาจัดตั้งศูนย์พักคอยต่อ แต่ก็ไม่ไม่ไม่มีการเพียงพอ และไม่มีความสะดวก ภาคเอกชนของเราซึ่งประกอบไปด้วยลงทุนจากพี่น้อง รวมเป็นเสร็จก็ประมาณ เก้าแสนเศษ เราก็ซื้ออุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จำเป็นสำหรับศูนย์พักคอยทาง โรงเรียนพิษณุโลกวิทยาคมแล้วก็ ศูนย์โรงเรียนของท่านนายกเปรมนะฮะที่วังเป็ด ก็ปรากฏว่าการดำเนินการ ของศูนย์พักคอยของจังหวัดพิษณุโลกเป็นศูนย์พักคอยที่มีประสิทธิภาพมาก เพราะว่าได้รับอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นในการที่จะให้พี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วย ที่เขารับการรักษา ได้มีความรู้สึกที่ไม่โดดเดี่ยว แล้วก็ได้รับความสุขสบาย ส่วนนี้ มาซื้อของมอบให้กับพี่น้องประชาชนเพราะพี่น้องประชาชน หลายส่วนก็ได้รับความ เดือดร้อน ก็สิ่งที่แบ่งปันให้อาจจะเป็นสิ่งละอันพันละน้อยแต่ยังไงก็ตามแต่เป็นด้วยน้ำใจ ที่พวกเราระลึกถึงว่า ในจัดการการจัดตั้งศูนย์พักคอยนั้น เราก็ แยกส่วนหนึ่ง
กองทุนสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะคะ เมื่อสักครู่พวกเราคงได้ทราบที่มาที่ไปของวันนี้ว่าของที่เอามาแจกวันนี้เนี่ยมาจากกองทุนสู้ภัยโควิด สิบเก้า ของประชาชนในจังหวัดพิษณุโลกต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะ ซึ่งตั้งขึ้นมาภายใต้การดำริของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่บอกว่าส่วนราชการมีข้อจำกัดในการจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่อนข้างมาก โครงการจัดตั้งกองทุนสู้ภัยโควิดจึงเป็นโครงการที่คนพิษณุโลกไม่ทิ้งกัน ท่านก็บอกว่านอกจากหน่วยราชการตั้งแล้ว คนพิษณุโลกเองก็มีน้ำใจ ที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดที่มามันเป็นอย่างนั้นนะคะ ซึ่งท่านพลเอกก็บอกว่าท่านเอาไปช่วย ศูนย์ โควิดอะไรต่างๆที่เขาทำกันส่วนหนึ่งที่เหลือ ท่านก็อยากมาเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดด้วย ก็ประสานมาทางเทศบาล เทศบาลเราเองเนี่ยท่านก็รู้อยู่ว่าเราก็ทำหลายเรื่อง ไม่ว่าจะวัคซีน ไม่ว่าจะการเยียวยา ไม่ว่าจะการแจกทุนแจกของ แต่ก็ก็ยังเยอะไม่สามารถทั่วถึง เราก็ส่วนหนึ่งเทศบาล ส่วนหนึ่งผู้บริจาค และส่วนหนึ่งก็ดีใจที่กองทุนสู้ภัยโควิด สิบเก้า แจ้งความประสงค์มาบอกว่า ขอพี่น้องประชาชน ห้าร้อย คนมารับของในวันนี้ นายกก็ต้องต้องต้องอาจจะไม่ได้แจกกันแบบ ใครอยากได้มาเอาประมาณอย่างนั้นนะ เทศบาลเป็นหน่วยงานซึ่งจำเป็นจะต้องมีที่มาที่ไป เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ถูกคัดเลือกมา ส่วนหนึ่งก็มาจากการค้นหาของประธานชุมชน ส่วนหนึ่งก็จากการค้นหาของสมาชิกสภาเทศบาล ซึ่งไปค้นหาพี่น้องประชาชนตามชุมชนต่างๆที่เราเฉลี่ยไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้าใจตามนี้ ถ้ามีคนถามว่าทำไมเธอได้ฉันไม่ได้ เขาจะมีเกณฑ์ในการค้นของเขาอยู่แล้วในชุมชนก็ต้องบอกอย่างนั้นแต่ไม่เป็นไรรายชื่ออะไรต่างๆเนี่ยเทศบาลจะเก็บเป็นข้อมูลใครได้รับแล้วใครยังไม่ได้รับหรืออะไรวันหลังก็จะทยอยให้ไปเรื่อยๆนะคะก็ให้เข้าใจตามนี้ด้วยเผื่อคนถามนะคะว่าทำไมเธอได้ทำไมฉันไม่ได้ ว่าเราเป็นคนถูกเลือกมาจากการเสาะแสวงหาของคณะกรรมการชุมชนของสมาชิกสภาเทศบาล ก็เพื่อมารับของวันนี้แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ก็บอกเขาบอกว่ามาลงทะเบียนที่เทศบาลนครพิษณุโลกไว้ก่อนมาลงทะเบียนเพื่อให้เทศบาลเนี่ยเขาไปสอบเคสจำเป็นจะต้องขึ้นชื่อไว้ด้วยนะคะนายกก็ขอขออธิบายให้ฟังอย่างนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการกองทุนสู้ภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งมีท่านพลเอกดรสิริพันธ์เป็นประธานกองทุนนี้
มามอบของและขอ ขอบคุณที่ท่านให้ความร่วมมือมารับสิ่งของ เพื่อเป็นสิ่ง ให้ที่ที่ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าเรามีความห่วงใย
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะท่านนายกได้เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ค่ะ เชิญเลยนะคะเก้าอี้ด้านหน้าได้เลยค่ะเพื่อสะดวกขึ้นเร็วขึ้นค่ะมานั่งเก้าอี้แถวสองได้เลยค่ะ อ่าขยับขยับมาข้างหน้าเก้าอี้ตัวเองเลยนะคะเพื่อความสะดวกรวดเร็ว โอ้โหวันนี้ นะคะของพี่น้องประชาชนเรียกว่าจะทั่วประเทศนะคะที่หลั่งไหลสายทานน้ำใจนะคะโอนเข้ามาในบัญชีของกองทุนสู้ภัยโควิด สิบเก้า พิษณุโลกแล้วก็มีจำนวนที่จะสามารถนำไปช่วยเหลือเลื่อนมาตามเลยนะคะค่ะ สักครู่นะคะสักครู่ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ ออกทางด้านซ้ายมือนะจ๊ะ โอเค คุณยายบอกว่าวันนี้หิ้วถุงข้าวสารไม่ไหวบอกไหวนะคะไม่ไหวบอกไหว ปั๊บออกทางด้านซ้าย นะจ๊ะออกทางด้านซ้ายมือนะคะซ้ายมือนะ เชิญไปด้านซ้ายมือเลยนะคะออกทางด้านซ้ายมือค่ะ ค่อยๆไปนะคะค่อยๆไป ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะล้างมือบ่อยๆล้างมือให้เก่งนะจ๊ะใส่แมสให้เก่งค่ะนะคะ